โอ้สวัสดีสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับผมมื้อนี้มื้อสันบันดีมื้อเอาเสาลงหลุมมื้อมงคล
คนอาเตรียมอันนั้นมาให้ชุมเจ้าเราเคยลืม
ฉลองสองหมื่นซับ
เชือกแคนมาแต่นครพนมนะ
อ๋อฉลองสองหมื่นซับบูมน้อยร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับมิตรเลี้ยงกับเลี้ยง หาแต่แนวเลี้ยงหาแต่แนวฉลองกันอยู่เนี่ยแหละพี่น้องอากาศมันดีเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ครบ สองหมื่น sub แล้วนะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่ร่วมเดินทางมากับบูมน้อยร้อยเอ็ดนะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับผมโอ้ยอย่าเอามาลูกอุ้ยอุ้ย <laughs> ย่านย่านไม่ใช่ติดเลย
ลูกไปไปตรงนู้นลูก
<laughs> นั่นแหละครับพี่น้องครับวันนี้ก็มีเมนูอาหารหลายอย่างหลายแนวพี่น้อง วันนี้มีแขกผู้มีเกียรติหลายท่านนะครับเอาเอาออกก็ลูกเอาออกก่อนเอาเอาเอาออกเลยจ้ะ ย่านย่านพี่น้องครับผมขอย่านย่านสร้าง นะครับ
แม่นติดแล้ว
เออวันนี้มีหมูทะด้วยนะวันนี้นะครับผมแล้วก็มี กุ้งแช่น้ำปลานะครับวันนี้
ป่า
นะครับ ฉลองสองหมื่นซับแล้วก็เป็นวันดีสีมงคลกับพี่โจอมรินทร์นะครับผมขึ้นบ้านไม่น้อยๆมื้อนี้มื้อนี้จัดมินิมินิ
โอ้ มินิมินิไม่ไม่ไม่ใช่ขึ้นจริง
เออแล้วก็มีบุคคลสำคัญนะครับผมไม่มีใครไม่รู้จักตอนนี้คืออยากจะบอกว่าคือโด่งดังในประเทศไทยก็คือเบอร์หนึ่งเบอร์สองเลยแหละช่วงนี้นะ <laughs> เดินแอน ป้าจำลองคนสวยนะคร่ับนะครับเอ่อวันที่เจ็ดเป็นยังไงครับป้า
ดีคะ เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อืม
วันที่เจ็ดไม่มีจินตลา
สองพัน
สองพัน
สองพันห้า
สองพันห้าอันนี้วันที่เจ็ดจะมีแบบไหนครับป้า
มีอิเล็กโทรน
เวทีมีไหมครับ
ก็มีอิเล็กโทรนนี่แหละเวทีก็เอาตามดินเนี่ย
เวทีอยู่บนดิน
ค่ะ
อืมให้
เพราะว่าอันอิเล็กโทรนของน้องชายของป้าถอนเพราะว่าอันนี้เขาก็หาเงินเข้าวัดอยู่แล้วนะ
อืม
เออ
อันนี้ให้บูมมาร้องเพลงด้วยได้ไหมครับ
เออ ลองดิ
เราบูมบูมขอร้องคู่กับป้าจำลองได้ไหมครับ
ร้องเพลงอะไร
หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลืออย่างนี้นะ
ได้
โอ้โหนะครับ
แต่เจ้าต้องเขียนเขียนให้ค่อยเด้อตอน ตอนซับผู้หญิงหรือผู้ชายนะ
อ๋อได้ได้ได้
เจ้าลองเสร็จแล้วเขาก็ร้องไปในค่อยยันลงทางไปเอาท่อนเจ้านะ
<laughs> เพิ่นยันเพิ่นหลงเนี่ยหลงมาลองอันท่อนผู้ชาย
แมน
<laughs> ป้าจำลองวันนี้ป้าจำลองก็มาเนาะนะครับก็ต้องขอบคุณป้าจำลองที่มาร่วมแสดงความยินดีกับบูมน้อยด้วยนะครับ
จ้า เจ้าให้เกียรติค่อยค่อยก็ให้เกียรติมาสิคะ
ใช่ครับผมนะครับอ้าวสวัสดีป้าถอนมาแล้วนะครับสวัสดีคร
เอาไปเอาป้าถอนสวัสดีค่ะ
ั บ ป้าถอนได้กล้องข้าวเหนียวมาแล้วพี่น้องครับผม วันนี้กับเป็นมือสันวันดีขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ร่วมเดินทางมา เอ่อ คู่กับบูมน้อยจนถึงทุกวันนี้ดีใจมากนะครับ รู้สึกว่าดีใจมากนะครับพี่น้องครับเว้าบ่ถึงเนาะพี่น้อง ตั้งแต่ศูนย์ sub จนมาถึงทุกวันนี้สองหมื่น sub แล้วนะครับมากินน้ำกันเด้อครับพี่น้องเด้อมากินน้ำกันเด้อครับหมูกระทะ
คนหัน
ซอยจุพี่ซาลีน่าหนูนาซื้อซอยจุมานะครับคนผู้จบผู้งามกินซอยจุพี่น้อง
ป้ามานั่ง
คนผู้จบผู้งามเพิ่นก็กินซอยจุ
เอา บ้านคุณชายบูมนะคะ
<laughs> โอเคแค่ไม่นักสนะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้สักก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับผมตอนนี้นางเอกหมอลำกำลังแต่งหน้าอยู่ครับผม เตรียมจะขึ้นห้านแล้วนะครับ <laughs> เจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผม
เด้อบูม
อะ
เจ้าน่ะต้องอ่า กดให้ค่อยว่าท่อนผู้หญิงผู้ชาย
ได้จ้าหนุ่มนะครับสาวนาเกลือเจอกันแน่นอนเจ็ด เจ็ดเอ่อธันวาที่จะถึงนี้นะครับผมบูมน้อยกับป้าจำลองนะครับ หรือว่าสิริพรสองนั่นเองครับผม สวัสดีครับผม <laughs>